สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะเอา keyword 2แบบมาเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่าง keyword แบบสากล ก็คือรูปภาพแนวสากลนะครับ กับ keyword แนวท้องถิ่นนะครับ หรือว่ารูปภาพแนวท้องถิ่นนะครับ มันแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง keyword ท้องถิ่นให้ดูก่อนนะครับ keyword ท้องถิ่นก็คือ เดี๋ยวขอเกานิดนึง keyword ท้องถิ่นนะครับ ก็คือว่าเป็น keyword ที่รู้จักกันเฉพาะถิ่นนะครับ สมมุติว่าเป็นภาคใต้อย่างเงี้ยนะ ของขึ้นชื่อก็คือ สตอ แกงไตปลาใช่ไหมครับ คนภาคใต้ก็จะรู้จักกันดีนะครับ หรือว่าคนภาคอื่นก็อาจจะรู้จักเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันก็แค่เป็น keyword ในประเทศเท่านั้นถูกไหมครับ แต่ถ้าถามถึงคนในทวีปอื่น หรือทวีปเอเชียด้วยกันที่เป็นประเทศอื่นเขาก็คงไม่รู้จักถูกไหมครับ หรือมีอาจจะรู้จักบ้างแต่ก็น้อย ซึ่งภาพเหล่านี้ซึ่งภาพแนวท้องถิ่นเนี่ยโอกาสที่จะขายได้ก็น้อยแน่นอนครับ เพราะว่า keyword เขายังไม่รู้เลย เราเองยังไม่รู้เลยว่า keyword ภาษาอังกฤษเนี่ยสตอแล้วก็แกงไตปลาเนี่ยมันแปลว่าอะไรถูกไหมครับ แล้วเขาจะสนใจหารูปพวกนี้ไปเพื่ออะไร เพราะว่าที่บ้านเขาก็ไม่มีถูกไหมครับ อาจจะมีบ้างที่ว่าคนไทยอย่างเราเนี่ย ไปเปิดร้านอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีมาบ้างนะครับ ที่ต้องการรูปเหล่านี้แต่มันก็น้อยนะครับ ถ้าอยากให้ขายดีนะครับ เราต้องสลับมาถ่าย keyword ที่เป็นสากลนะครับ keyword ที่เป็นสากลยังไง ก็เป็นสิ่งที่เรารู้จักคนไทยรู้จักคนเอเชียญี่ปุ่น กัมพูชา ลาว ต่างๆ นานาในเอเชียรู้จัก อเมริกาใต้บราซิล เปรูนะครับ รู้จักนะครับ อเมริกา ยุโรป คือเป็นที่รู้จัก ก็พูดง่ายๆว่ารู้จักทั่วโลกนะครับ นั่นคือ keyword สากลนะครับ อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นไก่ KFC McDonald's เฟรนช์ฟราย แล้วก็พิซซ่า อย่างนี้แหละครับ ที่เขาเรียกว่า keyword สากลนะครับ ซึ่งเป็นที่รู้จักแน่นอนนะครับ แล้วโอกาสที่ลูกค้าเนี่ยจะซื้อภาพเหล่านี้มันมีเยอะแน่นอน เพราะว่าเขารู้จัก แล้วที่บ้านเขาก็มีเหมือนเราเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะซื้อไปทำภาพเนี่ยมันมีแน่นอนนะครับ แต่อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ก็คือว่าทุกคนสามารถหา keyword ที่เฮ้ยคิดว่าอย่างอื่นเนี่ยชาวต่างชาติรู้จักนะครับ คนเอเชียรู้จัก พวกเรารู้จักนะครับ ก็ลองดูนะครับ อันนี้คือวิธีแนะนำนะครับ ซึ่งบทความนี้ผมได้มาจากไลฟ์สดของอาจารย์สุระนนท์ประดิษฐ์นะครับ ผมก็ต้องให้เครดิตแกด้วยนะครับ ซึ่งลองเอามาทบทวนดูนะครับ คนที่ถ่ายภาพมาสักระยะหรือว่ามือใหม่ที่กำลังอยากจะเริ่มต้นเนี่ย จะได้ไม่ไปผิดทางนะครับ ก็คือลองใช้ keyword สากลดูนะครับ อาจจะทำให้คุณเนี่ยขายได้ดีหรือขายได้เร็วขึ้นนะครับ ถ้าเป็นยังไงก็เอามาบอกคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่มีอะไรแนะนำผมในเรื่องทุกๆเรื่องนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ยินดีรับฟังยินดีตอบทุกเมนต์นะครับ วันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ